สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Hellboy ฮีโร่พันนรก โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสี่ นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอยเพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นแล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย หนังจะเปิดมาที่สกอตแลนด์ในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับ ศาสตราจารย์บูมและหน่วยทหารหนึ่งกอง พวกเขากำลังซุ่มโจมตีกองกำลังนาซีที่นำโดยเกโกรีลาสปูติน และมือสังหารเอกของฮิตเลอร์อย่างโครเนน พวกเขากำลังทำพิธีเปิดประตูมิติ และปลุกออกดูจาฮักเจ็ดเทพอสูรมังกร เพื่อมาช่วยฝั่งนาซีที่กำลังจะพ่ายแพ้ ในระหว่างพิธี หน่วยทหารก็บุกเข้าโจมตีนะครับทำให้พิธีถูกทำลาย และลาสปูตินก็โดนดูดเข้าไปในประตูมิติด้วย ศาสตราจารย์บูมก็สั่งให้ทุกคนค้นหาสิ่งแปลกปลอม เพราะประตูมิติมันเปิดค้างไว้นานเกินไป และก็เป็นตัวเขาเองที่เจอกับตัวประหลาดผิวสีแดง จารย์บูมเลยซื้อใจมันด้วยช็อกโกแลตสองแท่ง และพวกเขาก็ตั้งชื่อให้มันว่าเฮลบอย ตัดมาในปัจจุบัน ลูกน้องของลาสปูตินและโคเนนก็ปลุกชีพเขาขึ้นมาจากเลือดของไกด์นำทาง ทางด้านของจารย์บูมที่ตอนนี้แก่หงำเหงอะ เพราะเวลามันผ่านไปหกสิบปีแล้วนะครับ จากวันที่เจอเฮลบอย จารย์แกก็ป่วยเป็นมะเร็งสารพัดเลยนะ และมีเวลาเหลืออีกแค่หกสัปดาห์เท่านั้น จอห์นไมเยอร์ก็ย้ายมาทำงานที่สำนักวิจัยและป้องกันเหตุเหนือธรรมชาติ เพราะจารย์บูมเป็นคนเลือกเขามาเองกับมือเลยนะครับ จอห์นก็ได้เจอกับเอบี้เซเปียนหรือเอฟและจารย์บูม จารย์บูมก็พาจอห์นไปเจอกับผู้ดูแลเฮลบอยนะครับ โดยเขามีชื่อว่าเคล และเคลก็พาจอห์นไปเจอกับเฮลบอยอีกที โดยตอนนี้เฮลบอยก็มีอายุกว่า หกสิบ ปีเข้าไปแล้ว แต่ร่างกายและสมรรถภาพของเขาเทียบเท่ากับมนุษย์วัย ยี่สิบ ปีเลยนะครับ วัยกำลังห้าว และพวกเขาก็ออกไปลุยภารกิจด้วยกันทันที โดยมีเอฟมาด้วย ระหว่างเตรียมอาวุธ เอฟก็บอกว่ามีสัตว์ประหลาดร้ายดึกดำบรรพ์อยู่ด้านใน เฮลบอยเลยขออาสาเข้าไปลุยเดี่ยวทักทายมันก่อน ต่อจากนี้ผมจะขอเรียกเฮลบอยว่าเลดนะครับ เลดก็เจอกับสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าแซมาเอล โดยไอตัวนี้มันมีความสามารถตายและเกิดใหม่ได้ด้วยนะครับ คือถ้ามันตายแล้วมันจะเกิดใหม่งอกขึ้นมาเป็นสองตัว เลดก็จัดการกระทืบซามาเอลไปหวันแบบชิวๆ แต่มันก็ฟื้นกลับมาซัดกับเลดต่อ มันก็ซัดเลดกระเด็นไปจนเจอกับลาสปูตินที่รออยู่ ไอหมอนี่มันก็พล่ามนะครับว่ากูเป็นคนส่งมึงเข้ามา และเป็นคนเดียวที่รู้จักมึงจริงๆว่ามึงเป็นใคร จากนั้นแซมมาเอลก็ตามมาซัดกับเลดด้านล่าง จอนก็ตามมาช่วย ไอแซมก็โดนฝังลูกกระสุนไปหนึ่งเม็ดแล้วก็วิ่งหนีใส่เกียร์หมาไปเลยทีเดียว ระหว่างทาง จอนที่ตามมาช่วยก็โดนรถเฉี่ยวนะครับ จนเลสต้องแวะมาช่วยก่อน และบอกให้จอนรอที่นี่ เลสก็ตามมาจนถึงอุโมงค์รถไฟ แถมยังโดนรถไฟชนไปอีกหลายดอก และทั้งสองก็สู้กันยกสุดท้าย ซัดกันอยู่สักพักเลดก็ใช้ไฟช็อตไอแซมจนตัวไหม้ไปเลย พอจบแล้วเขาก็โทรบอกกับจอห์นว่า กูฆ่ามันไปแล้วนะ และกูจะขอแวะเที่ยวนิดหน่อยมึงกลับไปก่อนเลย เราจะได้เห็นว่าศพของแซมมาเอลมันค่อยๆสลายนะครับ แต่มีดวงวิญญาณลอยออกมาและแบ่งเป็นสองลูก และดวงวิญญาณนี้มันก็ไปเกิดใหม่กับลาสปูตินนะครับ ตัดมาที่โรงพยาบาลบ้าที่นางเอกของเราลิชเชอร์แมนรักษาตัวอยู่ เลดก็แอบมาหาเธอนะครับ และเอาเบียร์มาฝาก แถมยังชวนลิชกลับบ้านไปอีกด้วย แต่ลิชก็ปฏิเสธนะครับ เพราะเธอไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ เธอบอกว่าเธออยู่ที่นี่ เธอค่อยๆเรียนรู้และควบคุมพลังของตัวเอง ทางด้านของจานบูมและเอฟ ทั้งสองก็ย้อนเวลาดูว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น และพวกเขาก็เห็นว่าลาสปูตินมันมาที่นี่และปลุกชีพของซามาเอลนะครับ เอามาเป็นลูกน้อง คือพลังของเอฟสามารถดูอดีตและอนาคตของสิ่งของที่เขาสัมผัสได้นะ และสามารถแบ่งให้คนอื่นดูได้ด้วย จานบลูม เค และจอน พวกเขาก็มาตามเลสกลับบ้านนะครับ และดูเหมือนอาการของเลสจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันเป็นเพราะว่าซามาเอลมันปล่อยปรสิตมาวางไข่ในตัวของเลส แต่เอฟก็รักษาได้แบบชิวๆ ลาสปูตินก็แอบเข้ามาหาลิช แล้วมันก็ทำให้เธอฝันร้าย จนเธอเผลอปล่อยพลังออกมาแบบไม่รู้ตัวจนตึกระเบิดบึ้มไปเลยทีเดียว เลสที่กำลังเหลาเขาอยู่เขาก็หงุดหงิดนะครับที่ได้ยินว่าจอนจะขอไปคุยกับลิชเพื่อโน้มน้าวให้เธอกลับบ้าน หลังจากที่เธอระเบิดโรงพยาบาลทิ้ง คือเลสมันออกอาการห่วงก้างนะครับเพราะทั้งสองเคยเป็นแฟนกัน จอนก็มาคุยกับลิชนะครับเพื่อจะโน้มน้าวให้เธอกลับบ้าน ทางด้านของเลสและเอฟพวกเขาก็ต้องตามมาเก็บงานซามาเอลเพื่อไม่ให้มันไปวางไข่ทิ้งเดี๋ยวจะเป็นภัยทีหลัง พวกเขาก็แยกกันค้นหานะครับ เอฟไปทางน้ำส่วนเลสหาบนบก โครเนนมันก็โผล่มาหาเลสและล่อให้เขาวิ่งตามมันไป ส่วนทางด้านของเอฟก็เจอไข่ของแซมาเอลแล้ว พร้อมกับตัวแม่ของมันที่ตามมากระทืบเขาด้วย หนีเกือบไม่รอด สายลับสองคนก็โดนซามาเอลส่งไปหวานแบบชิวๆ เลสที่ตามโคเนนมาก็ตามไม่ทันนะครับ แต่มาเจอกับซามาเอลแทน และทั้งสองก็ล่วงลงไปซัดกันที่สถานีรถไฟใต้ดิน เหมือนมวยถูกคู่นะครับ ทั้งสองก็ซัดกันอย่างดุเดือด เลสก็เหลือบไปเห็นรังของลูกแมวที่อยู่ข้างๆ ทำให้เลสต้องสู้พร้อมกับปกป้องลูกแมวไปด้วย คือเลสเขาชอบแมวมากๆเลยนะครับ พอๆกับช็อกโกแลตเลย สังเกตได้จากในห้องของเลสมีแมวเต็มไปหมด สู้กันสักพัก เลสก็ตรึงซามาเอลไว้ เพื่อให้รถไฟชนมันจนตาย และเขาก็เอาลูกแมวไปคืนแบบคนหล่อๆ แต่ก็เช่นเคย วิญญาณของซามาเอลมันก็แบ่งออกไปสองดวงนะครับ และไปเกิดใหม่ เคลที่ตามเลสไม่ทันก็โดนโครเนนแอบกระทืบ โดยการกระซวกท้องรัวๆแบบสองทีสี่รู แถมมันยังแกล้งตายข้างๆเคลอีกต่างหาก เพื่อให้ตัวมันเองโดนจับกลับไปที่ฐานด้วย ทางด้านของจอห์นก็พาลิสนั่งแท็กซี่กลับบ้านแบบชิวๆ ดูเหมือนว่าทั้งสองจะแอบ spark กันนิดหน่อย เลสก็มาดูอาการของเอฟ แมนนี่มันก็บ่นเลสชุดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เผลอไปสะกิดต่อมจนเกือบโดนกระทืบ ลิสที่กลับมาก็เห็นช็อตเด็ดพอดี ทำให้เธอเดินหนีไปเลย เลสก็มานอนเขียนกลอนไปง้อลิสนะครับ แต่พอเธอบอกว่าจะออกไปกินกาแฟกับจอห์น มันก็ทำให้เลสเสียอาการอย่างหนัก พานไม่ชอบขี้หน้าจอห์นไปด้วยเพราะแรงหึง จานบูมก็มาศึกษาร่างกายของโครเนนนะครับ โดยจานบอกว่าโครเนนเป็นโรคชอบการถูกทรมาน หรือเสพติดการผ่าตัด แถมเลือดในร่างกายของมันยังเหือดแห้งไปนานแล้ว แต่มันกลับยังมีชีวิตอยู่ได้ และจานบูมก็ไปเจอเศษกระดาษของโครเนนนะครับ ส่วนเลสตอนนี้เขาก็พังห้องออกไปตามลิสเป็นที่เรียบร้อย เลสเขาก็ทำได้แค่แอบมองทั้งสองอยู่ไกลๆ ตัดมาที่จานบูม เขาก็ได้เอากระดาษมาประติดประต่อกันจนได้ข้อมูลเป็นชื่อว่าเซบาสเตียนแพ็กบ้าเลขที่ สิบหก มอสโก โครเนนที่แกล้งตายมันก็ลุกขึ้นมาและตามลงมาหาจานบูมนะครับ ลาสปูตินมันก็โผล่มาด้วย และมันก็ทำให้จานบูมได้เห็นอนาคตของเฮลบอยก่อนที่เขาจะตาย มันเป็นภาพของโลกที่ล่มสลายด้วยฝีมือของเฮลบอย หลังจากนั้นโครเนนก็กระซวกจานบูมตายห่าคาที่ เลสที่เห็นว่ามีรถมารับทั้งสองก็รู้ทันทีว่าเกิดเรื่องแน่ กว่าจะกลับมาถึงก็ไม่ทันการเอาซะแล้ว พ่อผู้เลี้ยงดูเขามาแต่เด็กก็ได้ไปหวั่นไปที่เรียบร้อย แม้แต่งานศพเลสก็ไม่สามารถโผล่หัวไปได้ ทำได้แค่แอบไว้อาลัยอยู่ห่างๆ ทางด้านของลาสปูตินมันก็มาเอาแท่นประตูมิติที่รัสเซียนะครับ แมนนี่ก็จัดทีมและวางแผนจะไปที่หลักฐานสุดท้ายที่จานบูมทิ้งไว้ให้ก็คือเซบาสเตียนแพ็กบ้านเลขที่ สิบหก ลิสก็มาคุยกับเลสนะครับว่าเธอจะไปมอสโกถ้าเลสไปด้วย เลสก็บอกแน่นอนกูไปอยู่แล้ว และเขาก็ระบายความในใจให้ลิสฟังในสิ่งที่เขาเป็น เลสบอกกูจะสัญญากับมึงสองข้อ ข้อแรกกูจะหล่อแบบนี้เสมอ และข้อสองกูจะไม่มีวันหมดรักมึง นี่โดนหยอดไปหนึ่งที และทั้งหมดก็ไปถึงที่หมาย เลสก็ใช้คาถาปลุกศพขึ้นมาเพื่อให้มันมานำทางนะครับ พอไปถึงด้านล่าง พวกเขาก็โดนแยกกลุ่มกัน ระหว่างเดินทาง สะพานที่พวกเขาอยู่ก็ถูกทำลาย เลสก็โยนแมนนี่ไปอีกฟาก และเขาก็วิ่งตามไป แต่สายลับอีกคนกับศพที่เขาแบกอยู่ก็ไปหวั่นทั้งคู่ ทั้งสองก็มาจนถึงห้องของโครเนนนะครับ แต่แมนนี่มันดันทำเสียงดังจนโครเนนมันรู้ตัว และมันก็ลอบโจมตีพวกเขาอีกที เลสก็ซัดโครเนนจนหน้ายู่ไปเลยนะครับ แต่เขาก็ติดกับดักของมันอยู่ดี และในตอนที่มันจะเผด็จศึก แมนนี่ก็ดึงความสนใจจนเลสปีนขึ้นมาและจับโครเนนโยนลงไปแทน พร้อมกับฝังด้วยเฟืองยักษ์อีกทีเพื่อความชัวร์ ตอนนี้ทั้งสองก็ดูเหมือนจะเข้าขากันมากขึ้นนะครับ จากไม่ชอบขี้หน้ากัน ทางด้านของลิสและจอห์น พวกเขาก็บังเอิญมาเจอกับรังของแซมาเอลแบบเต็มๆ ลิสก็เรียกให้เลสรีบตามมาช่วยโดยด่วน เลสเลยทุบเพดานลงมาทันทีเพราะสาวเรียก แต่พี่แกก็ลงมาโดนกระทืบเฉย ลิสที่เห็นว่าเลสกำลังแย่ เธอก็ได้ขอให้จอห์นตบหน้าเธอเพื่อปลุกอารมณ์ จอห์นก็เลยซัดให้หนึ่งที ลิสที่ตอนนี้เริ่มโมโหขึ้นมาก็จัดการเผาซามาเอลตายหายกลังไปเลยนะครับ ทำแบบนี้แต่แรกก็จบ จากนั้นพวกเขาก็โดนลาสปูตินจับ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็โดนล็อกไว้หมดแล้ว ลาสปูตินมันก็บังคับให้เลสใช้มือขวาเปิดประตูมิติ แต่เลสไม่ยอม ลาสปูตินมันเลยดูดวิญญาณของลิสเข้าไปเต็มอิ่ม จนสุดท้ายเลสก็ยอม ลาสปูตินมันก็สั่งให้เลสท่องชื่อจริงของตัวเขาเองนะครับ โดยตัวของเลสมีชื่อว่า อานุงอุลลามา พอท่องเสร็จเขาของเลสก็งอกออกมาพร้อมกับมงกุฎไฟ และเลสก็เดินไปไขประตูจนมีเลเซอร์ยิงขึ้นไปบนดวงจันทร์และเปิดประตูมิติให้สัตว์ประหลาดเข้ามายังโลก พอจะไขอีกดอก จอห์นก็ได้ดึงสติของเลสนะครับว่าอย่าลืมว่ามึงเป็นใครไอตูดแดง และเขาก็โยนไม้กางเขนของจานบูมให้ เลสที่ได้สติก็หักเขาของตัวเองทิ้งทันที และประตูมิติมันก็หายไป แถมเลสยังเอาเขากระซวกท้องลาสปูตินไปอีกหนึ่งรูพร้อมกับเดินไปอุ้มลิสกลับแบบหล่อๆ แต่ก่อนจะไปลาสปูตินมันก็ได้ปล่อยสัตว์ประหลาดออกมาหนึ่งตัว เลสที่ออกมาแล้วก็สั่งให้จอห์นดูแลลิสนะครับ ส่วนตัวเขาจะกลับไปซัดกับสัตว์ประหลาดให้มันจบๆ ทันใดนั้น เลสก็โดนกระชากออกไปกระทืบอย่างหมา แต่เขาก็เอาดาบจากรูปปั้นมาสู้ แล้วก็แอบหยิบระเบิดติดมือมาด้วยหนึ่งพวง เลสก็ยอมโดนสัตว์ประหลาดปลาหมึกกินเข้าไปนะครับ พร้อมกับพวงระเบิด จนมันเป็นระเบิดในท้อง ไอสัตว์ประหลาดปลาหมึกตัวกระจุย last boss อย่างกาก และเหตุผลที่เลสไม่เป็นอะไรเลย มันเป็นเพราะว่าร่างกายของเขากันไฟนะครับ ผมเดาว่าน่าจะกันแรงระเบิดด้วยมั้ง และเขาก็ออกมาปลุกลิสที่โดนดูดวิญญาณไป เลสก็พูดแค่ว่าลิสกูมันโง่เหลือเกิน กูโง่มาก พูดแค่นี้ลิสก็ตื่นขึ้นมาเฉย และในตอนจบ ทั้งสองก็จูบกันอย่างเร่าร้อน ร้อนจริงๆ ร้อนจนไฟลุกไปเลย ไอ้จอนก็ทำได้แค่ยืนมอง อดแดก และเฮลบอยฮีโร่พันนรก ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Hellboy ภาคแรก เรื่องนี้ก็เป็นหนังเก่าในดวงใจอีกเรื่องหนึ่งของผมเลยนะครับ สมัยเด็กที่ดู Hellboy มันเท่สุดๆไปเลย แต่ผมก็แอบแบ่งใจไปชอบโครเนนหน่อยๆ เพราะมันก็เท่ไม่หยอกเหมือนกัน สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อน การสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้คำพูดใดที่ทำให้เพื่อนๆไม่พอใจ ตัวผมเองต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และผมจะไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะ สวัสดีครับ